มาเดินตลาดค่ะ มาซื้อกุ้ง เอาเฮ็ดซ่าๆได้เลยถ่ายข่อยเบิ่งข่อยเลือก
เป็นเท่าไหร่คะ
เบิ่งข่อยนำ
165 บาทจ้า
ซื้อกุ้งเด้อ มันได้สามผลโดนๆสาม ให้ไปเบิ่งเครื่องปลาหมึก เฮ็ดซ่าๆได้อยังเฮ็ด
ได้แล้วพี่จบได้ไหม
ปลากระพงตัวละ100 บาทเลยนะคะ
เดี๋ยวกายหยิบจับดูได้เลยนะคะกุ้งหมึกสวยๆนะคะ
ก็ไปให้ฟรีเลยนะคะลูกค้าเลือกได้เลยจ้า
เบิ่งข่อยเนี่ย
ได้เลยค่ะ หลายไซส์หลายราคาให้เลือกเลยนะคะ
เรามีนะคะลูกค้าใส่ตะกร้าได้เลยนะคะ
กุ้งสดๆนะคะ แม่ค้าเว้า
ลูกค้าจ่ายตังค์แล้วแต่ลูกค้าอยู่ตรงไหนคะได้ยินก็เมื่อกี้นี่เข้ามาเลือกได้เลยค่ะไม่เลือกหยิบไม่ได้นะคะ
ได้รวมได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
340 บาท
จ๋าพอแล้วเหรอครับ
ล้างมือพุ่น น้ำบักหูดพระเจ้าอยู่ทางพุ่น
พี่ดา119 บาท
พุ่นร้านหูดอยู่พุ่นทางพุ่นแหม น้ำล้างมือพระเจ้าอยู่ทางพุ่น
น้ำล้างมือตรงเสานี้ค่ะเช็ดมือตรงเสาเลยนะ
ไปเฝ้าพุ่นนั่นตั้งอยู่นั่นไปล้างมา
มันเป็นเลขสาม
แม่ค้าก็สวยขายกุ้งสด
เอาไปสวยบาทสวยเป็นสวยนึ่งเลยนะจ้า บ้าบ้าบ้า
มันก็ได้สอง
สวยสวยสวย
ขึ้นไปเฮ็ดทั้งปลาหมึกนี่เฮ็ดปลาหมึกนี่เฮ็ดไกลๆเฮ็ดดี
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
พุ่น
ตัวใหญ่ๆกระปูก็มี ปลาก็มี
อันไหนจ้า ทำได้เลือกได้ค่ะ แม่เข้ามาเลือกดูก่อนได้เลยกุ้งสดหมึกสดด้านนี้จ้า มาใหม่ๆสดๆสวยๆเลยหยิบจับดูก่อนได้เลย จ้า
นะคะมาตลาด
สวยสวย
ซื้อกุ้งกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป เอ้ย คนหลายหลายพี่น้อง ปลาหมึก น่าทานค่ะ คนหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยบ่มีหม่องแงกันอยู่ มาเดินชมตลาดค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาเลาะตลาดค่ะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ